แพนเค้ก เขมนิจจับมือแม่แพมนวลนง แชร์ประสบการณ์ดูแลสุขภาพ พร้อมเปิดตัว JIL S Plant-Based Protein โปรตีนเพื่อผู้ใหญ่เสริมพลังแข็งแรงทุกวัน เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ขนทัพคนดังที่รักสุขภาพ ตบเท้ามาร่วมแสดงความยินดี และร่วมแชร์เคล็ดลับสุขภาพแข็งแรงภายในงาน Doctor Jill เปิดตัว JIL S Protein Plant-Based Protein ผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชเพื่อสุขภาพและตอบโจทย์ผู้สูงวัย พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ แพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ และคุณแม่แพมนวลนงจามิกรณ์ ร่วมด้วยเหล่าดาราศิลปินชื่อดังที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์การดูแลสุขภาพค่ะ
Plant Based Protein ค่ะ ตัวนี้เป็นจริงต้องบอกเป็นโปรตีนดีๆสำหรับผู้ใหญ่ในวัยจริงๆ สี่สิบ up ขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการแบบดูแลตัวเองแล้วก็บำรุงในเรื่องของกล้ามเนื้อกันเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะให้ให้ได้โปรตีนในปริมาณที่ที่เพียงพอ
อ่า ใช่ค่ะ
ต่อผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่พี่เลยพี่ซีใช้เวลาคิดค้นกันมาด้วยมีนักโภชนาการมาให้ความมั่นใจนะคะ แล้วก็ no sugar low sodium เนาะคุณแม่อะไรที่แบบ
ใช่ non cholesterol
non cholesterol อะไรที่แบบผู้ใหญ่จะกังวลว่าเอ๊ะมีเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
มันอยู่ในนี้หมด
จี เอสตัวนี้เขาคิดค้นมาแล้วเขามีเขามีข้อจำกัดเยอะมากที่เขาต้องคำนึงถึงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอยากให้ผู้ใหญ่ได้เสริมสร้างจริง ๆ ก็มาเป็นตัวนี้นะคะ มีโปรตีนจากพืช แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูก
จากปลาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าให้โปรตีนแบบเต็มที่เท่าที่ร่างกายต้องการค่ะ
ยี่สิบ
ก็เป็นตัวนี้เลย มีสี่รส มีนมฮอกไกโด มีช็อกโกแลตนะคะ
ชาไทย
แล้วก็มีชาไทย แล้วก็มีกาแฟ ก็คือเลือกเลือกกินได้ตามความชอบของแต่ละคนค่ะ
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
อันนี้เหรอคะ
สำหรับใช่ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็เรียกว่าให้ให้ได้โปรตีนเอ่อโปรตีนเพิ่มโปรตีนให้ในในปริมาณที่เพียงพอด้วย คือกินเป็นการเสริมอาหารไปค่ะ
อย่างคุณแม่เองเหรอคะ
คุณแม่เนี่ยต้องเลยค่ะ ยิ่งเมื่อกี้มาฟังคุณหมอพูดนะว่าโอ๊ยที่เราเห็นอย่างเงี้ยยังน้อยไปเลย
จริง
เรารู้เลยว่ามันคือปัญหาในในคนวัยอย่างเราทั้งนั้นเลย
ทานยากไหมครับคุณแม่หรือว่ายังไงสำหรับ
นี่แหละจุด
คนยุคเราวัยเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
จุดนี้ล่ะลูกที่เมื่อกี้ใครพูดนะ พี่หน่อยพูด พี่หน่อยบุษกรบอกว่า
ค่ะ
คือมาก่อนเลยเรื่องที่ว่ามันกินยากอะพวกเนี้ยเนาะแต่ว่าของ
จริง
จี เอส Plant-Based Protein เนี่ยเขาเหมือนถึงแก้ปัญหาพวกนี้มาหมดเลย คือทานง่าย
อ่า
ทานแทนแบบใครชอบดื่มกาแฟเนาะก็ลดกาแฟเนี่ยเขาตอบโจทย์เลย ทานง่ายแล้วก็ย่อยง่าย อืมกลิ่นดีมากนมฮอกไกโด love
มันลื่นคอมาก คือใครที่เป็นนักกินโปรตีนอยู่แล้วจะรู้ว่าเอ้ยมันเป็นยังไง
รสชาติ
ซึ่งอันนี้เขาค่อนข้างคำนึงถึงรสชาติด้วยสำคัญ แล้วก็สารอาหารโปรตีนอะไรที่เราจะได้ก็ครบถ้วนด้วยค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ โปรตีนดีๆสำหรับผู้ใหญ่ด้วย จริงๆ ในวัยเราก็ทานได้เหมือนกัน ในทุกวัยก็ทานได้ แต่ว่าอันนี้สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเขาเขาดูแลเขาคิดค้นมาแล้วนะคะ ว่าจะตอบโจทย์จริง ๆ นะคะ ก็ จี เอส Plant-Based Protein ค่ะ